สวัสดีค่ะ วันนี้จะกินไข่ลูกเขยนะคะ ทำอะไรก็ลงอันนั้นเลยล่ะค่ะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็หอมแดง แป้งทอดกรอบนะคะ เอาไว้คลุกกับหอมนะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บ ตรงนี้ มะขามเปียกละลายในน้ำร้อนแล้วก็เปรี้ยวมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเอาไว้เพิ่มเผื่อไม่หวาน นะคะ แล้วก็น้ำมันไว้ทอดไข่ น้ำปลา เกลือ นะคะโอเคค่ะเตรียมหอมไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมา
ก็จะทอดยังไงให้มันกรอบสนั่นเมืองเลยก็เอาทิชชู่ซับหอมไว้ก่อน ให้มันแห้งๆ นิดๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ เทใส่เลย เสร็จแล้วก็คลุกไว้เลยนะคะ คลุกเลยคลุกเลย มือนี้ละค่ะ ทำกินเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดหอมกันเลย
ตอนนี้น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาหอม ที่เราคลุกไว้ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ
ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทอดหอมสักกันนะคะ ทอดให้พอมันเหลืองๆอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตักใส่กระชอน แล้วก็น้ำมันไม่ต้องทิ้งอะค่ะ ปล่อยให้มันเป็นกับไปกับแป้งอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ ไข่จะได้ไม่ติดกระทะเนาะ ตอนนี้หอมทอดเราได้แล้วนะคะ สีเหลืองอร่ามสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพักใส่จานไว้นะคะ แล้วก็ผึ่งพัดลม ในวันที่เราทอดไข่ เพื่อรอวันที่เราทอดไข่นะคะ แล้วก็ทำซ้อสมะขามกัน เอาไว้งี้นะคะ เสียงกรอบเห็นไหมคะ กรอบรั่นสนั่นเมืองไปถึงดาวอังคาร โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ่งพัดลมไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเอาไข่มาลงทอดกันเลยนะคะ จากน้ำมันที่เราทอดหอมเมื่อตะกี้ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อนข้างไปทางอ่อน แต่เราชอบใช้ไฟกลาง เพราะว่า เราจะชอบทอดให้ผิวไข่ต้มอะค่ะ มันค่อนข้างกรอบเลยนะคะ ไม่ใช่ไปทอดปุบแปบปุบแปบ มันเหมือนเรากินไข่ลูกเขยนะคะ ไม่ใช่กินไข่ต้มแล้วมาราดซ้อสมะขาม ผิวหนังมันจะต้องกรอบ เวลาผ่าออกมามันจะแยกชั้น กับข้างในอะนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็ไฟแรงไปนะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอลดไฟแล้วก็ขอตัวทอดแป๊บนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึง นี่ค่ะ เราทอดไข่มาได้สักพักแล้วนะคะ จะรอดู จับตั้งบ้าง จับนอนบ้าง อะไรบ้าง มันจะได้เป็นแบบ สีเปลือกไข่จะได้เสมอกัน โอเค เดี๋ยวเราจะนำไปผ่าเลยค่ะ อันนี้คือไข่ที่เราผ่าออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่า มันจะแยกชั้นทอดนะคะ ไม่ใช่ไปทอดปุบแปบปุบแปบแล้วก็จะมาทำนะคะ เรากินไข่ลูกเขยค่ะ ไม่ใช่กินไข่ต้มราดซ้อสมะขาม นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำซ้อสมะขามกันนะคะ จะเอาน้ำมะขามเปียกที่เราทำไว้ ตักใส่ลงไป มะขามเปียกเราข้นมากแล้วก็เปรี้ยวมาก เพิ่มน้ำต้มสุกเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็คนจนน้ำตาลปี๊บละลายนะคะ มะขามเปียกเราเปรี้ยวมากเลยนะ มันขึ้นอยู่กับ น้ำมะขามเปียกที่เราได้มาด้วยอะค่ะ ว่ามันจะเปรี้ยวมากน้อยขนาดไหน แล้วเราลองทำไปแล้วก็มาชิมดูระหว่างการทำอะนะคะ ว่ามันจะเปรี้ยวจะหวานอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็เกลือสักนิดหนึ่งก็พอนะคะ โอเคค่ะ ผสมเดี๋ยวเราก็จะชิมกัน ว่ารสชาติมันเป็นเช่นไร ตอนนี้ซ้อสมะขามเราได้แล้วนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการราดใส่ตัวไข่เราเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ขาดแต่ผักชี ในครัวเราไม่มีนะคะ เห็นไหมคะ กรอบเลย ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไข่เราหั่นไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นซ้อสมะขาม เราก็จะมาราดเลยค่ะ บางคนเขาจะชอบกินแยก บางคนก็ชอบทานเลย ซ้อสมะขามเรารสเข้มข้นมากค่ะ เพราะว่ามะขามเปียกที่เราได้มันคือเปรี้ยวมาก แล้วก็ตามด้วยหอมเลยค่ะ
เสียงกรอบลั่นไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะที่เราได้ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ เราเป็นคนชอบกินหอมเยอะๆ ทำเองกินเองเลยค่ะ นี่เลยจ้ะ เข้มข้นมาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ